Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้สำหรับใครที่เบื่อทองนะครับ ก็มาประลองกับ GU ได้นะครับ ซึ่งระบบเทรดระบบนี้เป็นระบบเทรดที่สามารถทำกำไรได้มากกว่า 5,000 จุดในแต่ละรอบการเทรดเลยนะครับ ระบบนี้เป็นระบบที่เพื่อนสมาชิกช่อง KC Forex Trading ของเราแนะนำเข้ามานะครับ เบื้องต้นผมก็ได้ลองแกะระบบดูแล้วนะครับ ก็ได้พบว่ามีหลายอย่างที่ไม่จำเป็นและไม่สอดคล้องกัน จึงได้ตัดออกบางส่วนแล้วก็ปรับปรุงระบบใหม่ให้ดีขึ้น และเรียบง่ายมากยิ่งขึ้น ตามสไตล์ช่อง KC Forex Trading นะครับ ส่วนหน้าตาของระบบเทรดดั้งเดิมก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ จากภาพแรกนะครับเขาเทรดใน G Chip Fung นะครับ ก็จะเห็นว่าจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เขาเปลี่ยนเทรนนะครับ แล้วเส้นนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเส้นอะไรนะครับ สิ่งที่เราจะสังเกตกันได้ก็คือจุดเข้าของเขานะครับ เขาเข้าเทรด sell ก่อนที่กราฟจะเปลี่ยนเทรนตรงบริเวณนี้ตรงแท่งนี้หรือเปล่า หรือใช้ชุดด้านบนเป็นเพียงตัวแจ้งสัญญาณว่ากราฟจะมีโอกาสเปลี่ยนเทรนแล้วค่อยรอจังหวะ confirm จาก indicator ชุดด้านล่าง ผมมองว่าหัวใจของระบบเทรดนี้คือการเปลี่ยนเทรนอยากจะทราบความคิดเห็นของเพื่อนๆพี่ๆว่ามองในจุดนี้ยังไงนะครับ กรณีที่ 2 คือเปลี่ยนเทรนแล้วเขา take action sell ตอนที่กราฟดันราคาขึ้นมานะครับ เป็นหางตรงจุดนี้นะครับ sell นั่นก็เพราะว่า indicator ชุดด้านล่างนะครับ ตรงจุดบริเวณนี้นะครับ ตัดกันลงแล้วก็มีการแจ้งสัญญาณ volume เข้ามาที่จุดนี้นะครับ ว่ามี volume สีแดงหรือ volume ฝั่ง sell เนี่ยเข้ามาก็เลย take action sell แต่ถ้าใช้จุดนี้ตัดกันลงนะครับ จะต้องใช้แท่งแดงหลายแท่งมากนะครับ กว่าที่เขาจะตัดกันลง อาจจะใช้ 2-3 แท่งนะครับ ซึ่งผมมองว่าไม่สอดคล้องกันกับจุดเข้านะครับ วิธีการแบบนี้เป็นวิธีการแกะจากจุดเข้าก่อนนะครับ ต้องดูว่าจุดเข้ากับ indicator ที่เขาใช้เนี่ยมันสอดคล้องและเป็นไปตามเงื่อนไขที่ควรจะเป็นหรือไม่ มาดูกันต่อที่ภาพที่2นะครับ ก็จะเห็นว่าจุดเข้าอยู่ที่บริเวณโซนนี้นะครับ นี่คือจุดที่มือใหม่ส่วนใหญ่พลาดมากๆนะครับ เพราะคิดว่าจุดตัดจะเป็นจุดเข้า คุณต้องรู้ก่อนว่า indicator เนี่ยมันมี 2 รูปแบบใหญ่ๆ ก็คือ แจ้งสัญญาณเมื่อกราฟเปิดแท่ง หรือแจ้งสัญญาณเมื่อกราฟปิดแท่ง โดยส่วนใหญ่ที่นิยมใช้คือแจ้งเมื่อกราฟปิดแท่งนะครับ เพราะฉะนั้นจุดตัดจะไม่ใช่จุดเข้านะครับ จุดตัดบริเวณนี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อมีการปิดแท่งของแท่งนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับ indicator ด้านล่าง นั่นคือเหตุผลที่ indicator ช้ากว่ากราฟจริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า กราฟเปล่าจะทำกำไรได้ดีกว่า indicator หรือ indicator จะทำกำไรได้ดีกว่ากราฟเปล่า มาดูกันที่จุดที่เป็น volume นะครับ จะเห็นว่า volume เนี่ยขึ้นมาถึง 3 แท่งนะครับ การที่ volume เปลี่ยนเทรนเป็นแท่งสีเขียวได้เนี่ย ก็ต้องเกิดจากการที่กราฟจบแท่งเทียน หรือกราฟแท่งเทียนเกิดขึ้นก่อนนะครับ จึงมี volume แบบนี้ให้เราเห็นได้ ตรงจุดนี้เราจะเห็นว่าเขาเขียนไว้ว่า MACD นะครับ ก็น่าจะเป็น indicator MACD ประเภทหนึ่ง และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ที่วิเคราะห์จากภาพจุดเข้านะครับ และไม่ได้หมายความว่าระบบเทรดนี้ไม่ดีนะครับ ซึ่งเทรดเดอร์แต่ละคนเนี่ยอาจจะมีความซับซ้อนหรือการวิเคราะห์แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่ผมเห็นจากภาพจุดเข้านะครับ คือเทรดเดอร์ท่านนี้มีวินัย และที่สำคัญคือเขารอเป็น ไม่ว่าจะเป็นการรอจุดเข้านะครับ เห็นไหมครับว่ากราฟทิ้งตัวลงมาตั้งหลายแท่งนะครับ เขารอใช้เวลารอนานมากใน 4 ชั่วโมง และหลังจากรอจุดเข้าแล้ว เขายังรอให้กราฟวิ่งไปถึง TP โดยใช้เวลาอีกนานมากๆนะครับ เพราะ 1 แท่งเท่ากับ 4 ชั่วโมง ถ้าคุณเห็นภาพจุดเข้าของเขา แล้วคุณคิดว่าถ้าได้ใช้ระบบเทรดแบบเดียวกับเขา คุณจะสามารถทำกำไรได้ คำถามก็คือคุณรอได้แบบเขาไหม การที่คุณเห็นแล้วคิดว่ามันง่าย มันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็น คุณต้องวิเคราะห์ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามความรู้สึก หรือเชื่ออะไรง่าย ๆ ถ้าดูมาถึงตรงจุดนี้ แล้วคำตอบของคุณคือรอได้ มาดูต่อไปพร้อมกันนะครับ MACD เนี่ยหรือ EMA เนี่ยมันใช้เทรดได้นะครับ แต่การสังเกตจากจุดเข้าจากระบบเทรดนี้นะครับ ควรจะเป็นจุดเข้าที่บริเวณโซนนี้นะครับ และสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ระบบเทรดนี้ไม่มี และคุณอาจจะมองข้ามไปโดยสิ้นเชิง คุณอาจจะมองหาจุดเข้า อาจจะมองหาจุดกำไร และคุณอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการเทรด มันคือการบริหารจัดการเงินทุน และบริหารจัดการความเสี่ยง และสิ่งที่คุณไม่เห็นในระบบเทรดนี้เลย นั่นคือจุดวาง SL เพราะฉะนั้นระบบเทรดในวันนี้เราจะมี SL และ TP ที่ชัดเจน ก่อนที่จะรับชมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเทคนิคทำกำไรที่ไม่เหมือนใคร และทำกำไรได้จริงในทุกๆ EP
คำเตือนคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาชี้นำในเรื่องของการตัดสินใจในการลงทุนหรือการเก็งกำไรในตลาด forex และทองคำสินค้าโภคภัณฑ์หรือ CFD การเทรดสกุลเงินดิจิตอลดัชนีหรือหุ้นต่างๆผลตอบแทนในอดีตไม่ได้การันตีผลตอบแทนในอนาคตผู้ชมควรศึกษาและทำความเข้าใจต่อความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจในการลงทุนด้วยตัวเองทั้งนี้ผู้จัดทำไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบใดๆต่อความเสียหายหรือกำไรที่ได้มาจากการนำข้อมูลในคลิปนี้ไปใช้ด้วยความหวังดีจากช่อง KC Forex Trading
มาพร้อมแล้วนะครับ ก็มาตั้งค่าไปพร้อมกันนะครับ มาที่ Insert ไปที่ Indicator นะครับ มาที่โหมด Trend ต้องบอกก่อนว่าระบบเทรดนี้นะครับ ไม่ได้เหมือนกับต้นฉบับแบบ 100% แต่ผมจะเน้นไปที่การใช้งานแบบเรียบง่ายนะครับ มองหา Ichimoku นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ สิ่งแรกนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยลองดูจากค่ามาตรฐานของ Ichimoku ก่อนนะครับ ว่าเราจะสามารถใช้ได้ไหม แล้วก็มีจุดที่ขาดทุนกำไรมากน้อยแค่ไหน แล้วสีเนี่ยก็ปรับเป็น none ให้หมดนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็กดโอเคเข้าไปสีจะจางไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวปรับให้เข้มนิดนึง เราก็จะเห็นว่าเมื่อกราฟเนี่ยมีการทะลุขึ้นมานะครับ เขาก็จะวิ่งขึ้นไปได้นะครับ ทะลุลงไปบางครั้งก็ไม่ลงนะครับ ทะลุลงก็ไม่ลงนะครับ ทะลุขึ้นก็ขึ้นได้นะครับ ทะลุลงเป็นการย่อแล้วขึ้นมาก็ขึ้นต่อนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย noise ของการที่เขาวิ่งขึ้นสลับลงไปมาระหว่างอิชิโมกุเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ผมก็เลยปรับนะครับเป็น 200 นะครับ แล้วมาดูกันว่า เขาจะดีขึ้นไหม นะครับ จุดเข้าช้าไม่ได้มีผลอะไร ถ้ามันสามารถทำกำไรได้นะครับ จุดนี้นะครับ จะเห็นว่าถ้าเราเข้า buy ตรงจุดนี้นะครับ เราจะวางจุด SL ค่อนข้างไกลนะครับ เรา buy จุดนี้เราก็ SL ที่จุดนี้นะครับ เก็บระยะกำไรแค่ TP 1 เท่าก็พอนะครับ อย่างเช่นจุดนี้นะครับ เรา sell นะครับ กราฟวิ่งมาก็เก็บกำไร TP 1 เท่าก็พอนะครับ แต่หลายท่านเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจนะครับในจุดเข้าที่เป็นจุดเข้าในลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะไม่แน่ใจว่ากราฟเนี่ยยืนยันหรือยัง เราก็จะใช้อีกหนึ่งเส้นนะครับ ไปที่ Indicator มาที่ Moving Average มาที่โหมด Trend นะครับ ไปที่ Moving Average นะครับ ผมจะใช้เส้นอีกหนึ่งเส้นนะครับ เป็น exponential เรามาลองตั้งค่าเป็น period 12 ดูก่อนนะครับ ดูจากสายตาแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ จุดเข้าตัดลงนะครับ เราก็ sell ได้นะครับ แต่เหมือนว่า SL เนี่ยจะไกลไปอยู่นิดนึงนะครับ จุดนี้นะครับตัดขึ้น buy นะครับ ถ้าเรา buy ตรงจุดนี้ก็ SL ที่เส้นชมพูนะครับ ในจุดที่เขาทะลุเส้นชมพูขึ้นมานะครับ แต่ก็จะเห็นว่าจุด SL เราจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวทำให้จุด SL เรามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือปรับเป็นเส้น 20 นั่นเองนะครับ เราก็จะได้เส้นที่smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีการทะลุของจุด SL ก็คือเส้นสีชมพูชัดเจนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟในอดีตกันดูบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงระบบเทรดนี้ เราจะย้อนกราฟกลับไปแล้วก็ take action ตรงจุดเข้านะครับ ก็มาเริ่มดูจากโซนบริเวณโซนนี้นะครับ โดยผมแนะนำให้เก็บ TP 2 เท่านะครับ จุดนี้เนี่ยตัดกันลงมานะครับเราก็ sell แต่ก็จะเห็นว่าจุดนี้นะครับไม่สามารถทำกำไรได้นะครับ ทะลุกลับขึ้นมายืนได้นะครับ รอให้เขาตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นที่จุดนี้เปิด buy นะครับ กราฟก็วิ่งขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ TP 2 เท่านั่นเอง หลังจากนั้นรอตัดลงนะครับแล้วก็ sell ก็สามารถทำกำไร TP 2 เท่าได้นะครับ ตัดขึ้นนะครับก็ buy วาง SL ไว้ที่จุดที่เขาทะลุเส้นชมพูขึ้นมาได้นะครับ เก็บกำไร TP 2 เท่านะครับ มาดูกันว่าเขาจะวิ่งถึง TP 2 เท่าไหมนะครับ ก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยดันราคาขึ้นมาได้นะครับ ตรงจุดนี้ชน TP 2 เท่าแล้วร่วงเลยนะครับ ตัดลง จุดนี้ก็ sell นะครับ ถ้า SL ต่ำไปก็วางที่ swing high ก่อนหน้าก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเขาวิ่งไม่ถึง TP 1 เท่า มีการตัดขึ้นที่โซนนี้นะครับ เราก็เปิด buy นั่นเองนะครับ SL ที่จุดนี้ก็เก็บ TP 2 ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบนะครับที่สามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลเลยนะครับ ใครชอบระบบนี้ก็ backtest ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ตัดลงนะครับ เราก็ sell แค่นั้นเอง SL วางไว้ที่จุดนี้นะครับ เก็บ TP 2 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัดขึ้นนะครับที่จุดนี้นะครับ ก่อนที่จะถึง TP 2นะครับเขามีการตัดลงก่อนนะครับ จุดนี้ก็ต้องปิดทำกำไรออกไปนะครับก่อน แล้วก็มีการเปลี่ยนหน้าเทรดเป็นหน้าเทรดฝั่ง sell นะครับ ก็โดน SL เคลียร์ไป จุดนี้ตัดขึ้นนะครับ เปิด buy ชน TP 2ร่วงนะครับ ก็จะเห็นว่าระบบเนี่ยสามารถทำกำไรได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ใครที่นำระบบไปเทรดแล้วได้กำไรก็หวังว่าจะไม่ลืมช่องนี้นะครับ สามารถกลับมาสนับสนุนด้วยการใช้โบรกเกอร์เดียวกันที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หลังจากปิดกำไรแล้วนะครับ จุดนี้ตัดลง sell กราฟตัดขึ้นนะครับ cut ไม้ sell ทิ้ง เปิดไม้ buy นะครับ เราจะไปถูกทางเสมอ นะครับ ปึ้ง เก็บ TP 2 เท่านะครับ ตัดลงนะครับปุ๊บประมาณโซนนี้นะครับ เราก็ sell นะครับ แล้วก็วาง SL ที่เส้นสีชมพู แล้วก็รอกำไรที่ TP 2 เท่าก็สามารถทำกำไรได้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็มีการตัดขึ้นที่จุดนี้นะครับ เราก็เปิด buy แล้วก็วาง SL ที่จุดนี้นะครับ จะเห็นว่าจุดนี้มีการทิ้ง gap ลงมานะครับ ซึ่งมีโอกาสที่เขาจะกลับขึ้นไปปิด gap นะครับ ถ้าใครกลัวจุดนี้นะครับ เห็นว่าเขาตัดลงก็ cut ทิ้งแล้วก็เปิด buy ใหม่ แต่ถ้าเรา buy เราก็จะได้จุดเข้าจุดเดิมนั่นเองนะครับ เรามาวัดจุดเข้ากันดูบ้างนะครับ ระยะกำไรวิ่งมา TP 2นะครับ อยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าจุด มาดูกำไรฝั่ง sell นะครับ วิ่งมาที่ 5,000 กว่าจุดเช่นเดียวกันนะครับ ระบบอาจจะแพ้ใน sideway นะครับ แต่กำไร TP 2 เท่าเนี่ยถือว่าเราคุ้มมากๆแล้วนะครับ เทรดง่ายๆ รอได้คุณก็กำไร ถ้าคุณเป็นคนที่อ่านกราฟไม่ขาดปราศจากกำไร ไม่รู้จะเข้าจุดไหน มาร่วมพิชิตกำไรในทองคำและ take action ในจุดที่มีโอกาสสร้างกำไร เลิกเทรดมั่วรัวออเดอร์ในจุดที่ไม่ใช่ คุณสามารถสร้างกำไรตามแผนเทรดที่ผมอัปเดตให้ในทุกวัน สร้างกำไรด้วยมือคุณเอง ไม่ต้องรอสัญญาณแล้วเราจะได้จุดเข้าเทรดจุดเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นไม้ run หรือไม้ scalping มาร่วมเดินบนเส้นทางเดียวกัน เพียงคลิกไปที่ลิงก์หน้าช่อง Kc Forex Trading สมัครสมาชิกโกเพื่อรับแผนเทรด และพิเศษเฉพาะตอนนี้ยังมีระบบเทรดพิเศษที่ผมใช้อยู่ให้กับสมาชิกด้วย ซึ่งในอนาคตอาจจะมีการเอาออกหรือเปลี่ยนแปลงระบบเทรดไปสำหรับผู้สนับสนุนก็จะมีในส่วนของคลิปพิเศษที่ไม่ได้ลงในช่อง รวมถึงคุณจะได้สิทธิพิเศษในการดูคลิปก่อนใครในช่องของเรา และอย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกัน เพื่อสร้างกำไรไปพร้อมกันนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์คุณภาพช่วยกันพัฒนาสังคมในการเทรด ถกประเด็นด้วยปัญญาพัฒนาสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ Kc Forex Trading สวัสดีครับ